สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บรรพบุรุษสั่งให้รวย 6 ราศีที่สุดในเดือนสงกรานต์ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 6 ราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าดวงเฮงรับสงกรานต์ปีนี้กันไปเลยนะคะ เรียกได้ว่าเดือนเมษายนนี้มีดาวใหญ่ย้ายค่ะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกดวงราศีแต่จะมีคน 6 ราศีนี้เท่านั้นที่จะยืนหนึ่งในดวงการงานและการเงินค่ะ ว่าแต่จะมีราศีไหนบ้างมาร่วมติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะคะก่อนอื่นในทุกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้เป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยค่ะสำหรับคน 6 ราศีที่ดวงดียืนหนึ่งทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีเมษ ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีที่5คือท่านที่เกิดในราศีตุล และราศีที่6ราศีสุดท้ายก็คือท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้ง6ราศีที่ว่าไปแล้วด้วยค่ะ เพราะว่าจากนี้ไปเรียกได้ว่าดวงดียืนหนึ่งเป็นราชาโชคทั้งเรื่องของการงานและการเงินกันเลยทีเดียวค่ะ มีโอกาสดีเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าดวงบางท่านจะมีอุปสรรคปัญหาก่อนแล้วค่อยประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆรวมถึงมีข่าวดีค่ะหากใครตกงานอยู่ก็จะได้งานใหม่ที่เป็นงานดีมากเลยนะคะโชคลาภเงินทองความสำเร็จหลั่งไหลเข้ามาหา หลังจากนี้ไปแล้วจะเป็นช่วงแห่งการกอบโกยบางคนจะมีชื่อเสียงซึ่งนำพามาซึ่งเงินทองปังแบบสุดๆหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ และโดยเฉพาะสิ่งที่ทำแล้วถูกจุดหรือว่าสมพงกับดวงชะตาจะนำพาความสำเร็จอันมหาศาลเป็นที่สุดจากนี้ไปเลยนะคะ เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนดวงดี6ราศีนี้บรรพบุรุษสั่งให้รวยในเดือนเมษายนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการเงินครบถ้วนจบครบกระบวนการเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้นมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ